มาแล้วครับช่างในกาวนาซิ่ง
จบกด
ถ้า E8 มันไม่ฮีโน่อะ
นะครับ
F7
ไม่จบครับเครื่องเล็ก
ก็ได้
ต้องทำปั๊มซะหน่อย ช่างใน ผู้โด่งดัง
เรียนหาอ้อมประเทศอยู่ไปสายไปปากมูลหาอยู่ลานซ่อมรถพุ่นน่ะ
ใครวิ่งเดินมาสายขาดมัน ตอนเย็นไป
มองที่มันมีต้นบักตาลหน้าบ้านไหม
นู่นน่ะน้อง
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดำซิ่งดินด่วนใครๆก็รู้จักครับ
ฮะ
ปักอยู่ในนาว่าซั่นวะ
ช่างในนะครับ ในวงการรถเกียว
คุณได้ไปปักหมุดอยู่บุญ
นี่เดียว
ไปอยู่นี่
วงการรถเกียวรถตีดินนะครับ
ก็บอกว่าให้ขยาย
ขยายแล้ว
ช่างใน
แต่ว่าโทรศัพท์ผมน่ะมันบางทีมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
ตายหาแล้วอย่างนี้หนีเมียไม่ได้เลย
เราติดตามดู
ปักไม่เดียว
นะครับว่าทำเสร็จนี่จะ
หน้ามันเดี๋ยวไม่ได้กูซ่อมรถ
ดีกว่าเดิมไหมฮะ
ตายแล้วกูคนนก
อะไร
นม
ไม่ใช่ต่อไปเลย
โอ้
เดี๋ยวนี้
เนี่ยได้จับนมแล้วเนี่ย
เจ้าปะเนี่ย วันนี้ก็จะ
นมแบบนี้ <laughs> ไม่ไหวหรอก
ไปบ้านนี่ดิ
อ๋ออยู่ยังกัน
คันหนึ่งแล้วก็จะไปสุรินทร์
อันนึงของเซตอม
ช่างใน
ครับ
วันนี้ทำกี่คันแล้วครับช่างใน
8แล้ว
อู้ <laughs> วันหนึ่งวิ่งได้8 คันเลยเหรอ
โอ้ยาว่าแปดไลค์คนนั้นอยู่เลย
โอ้
เงินทั้งนั้น
เจ้านี่ตัวหา
8 คันเลยนะ
โทษหาเจ้าหุ่นตัว
ทุกวันเลย
ข้างในอยู่ไหนวะท่านรถไม่แรงวะท่าน
อันนี้เบอร์ติดต่อแล้วครับช่างใน ช่างในครับ
ฮะ
เบอร์ติดต่อนี้ใช่ไหมครับ
นี่อะไร
นี่ไงชัด
ไหน
ตามเสื้อเลยครับ
ตามเสื้อเลย
ถอดเสื้อให้ผมได้ไหมครับนี่
ๆโอ้ยถอดไม่ได้อะไม่มีใส่
โอ้ ขอเสือเลยเถอะ
ปิดเครื่องมาปิดเครื่อง
ขอเสื้อได้ไหมครับ
ให้หน่อย
เสื้อรอบหน้า
นี่ครับ
รอบหน้าเพราะรอบนี้
รอบหน้าเอามาด้วยนะครับ
เฮ้ยมันเป็นอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้
นี่ครับ ไม่รู้เหมือนกันครับช่าง
มันไม่จริง
มันง่าย
ฮะ
มันง่าย
อ๋อมันของรถเกี่ยว
เวลาเจอดินหลมๆเนี่ยอะไรตก
เฮ็ดใส่รถเกี่ยวเนาะบ่ได้เฮ็ดใส่รถตี
ขนาดจวดกว่าอีกเลย
แต่ถ้ารถเกี่ยวนี่พี่ว่าแรงเลยตัวนี้
ไม่ขับให้ช่างดูก่อนล่ะหรือว่ายังไง
ต้องขับ
ไม่ต้อง
ร้อน
เอาแค่นี้แหละสตาร์ทแค่นี้พอ
อ๋อสตาร์ทแล้วรู้เลย
ดูเลยอ่ะ
สุดยอด น่าจะต้องเพิ่มน้ำมันหรือเปล่า
นี่กินนมเย็นทำไมเขาหายโหระพามา
เราก็ไม่รู้นะ ช่างเขาทำอะไรมั่ง
ไม่รู้แล้ว
กินนมเย็น
ทำไมเขาหายมีแต่โหระพามา
ไม่มีนมเย็นแล้วมีแต่นมร้อน
เจนนมบูด
วาย
ใจไปตลอด เจนนมบูดตลอด
อย่างนี้ต้องใส่เทอร์โบคู่
โบคู่จะแรงกว่าเดิมเหรอ แรงกว่าเดิมไหมช่างน้อยโบคู่
แจ่มเลยอ่ะ
นะ
เยอะเลย
เยอะเลยเพิ่มมากี่แรงม้าโบคู่
เอ้าน้ำมันอะไรรู้ป่าวะ
เพิ่มมา
เท่าลิ
เล็ก
เอาที่มีหัวข้างแก
แกน control มันโยกได้
มันออกน้ำแกน
ไม่มึง
เดี๋ยวจีเติม
ต้องเปลี่ยนน็อตล็อกใหม่น็อตล็อกแกนใหม่
จัดโบคู่เลยงั้นน่ะ โบก็ลูกไม่ถึงหมื่นไหมเหรอ
มันออกน้ำแกน
มันเอาให้จบดีกว่า
มันจะขายยังไง
ยังไง
V8 วาง
ทำเสร็จแล้วจะขาย
<laughs>
ก็ทำเสร็จก็
ไม่ต้อง
ถอดฝานี้ไปให้เขา
คือไม่ต้องโมปั๊มไม่ต้อง
ไม่ต้องโมปั๊มเลย V8 นะ
ไม่ต้องเทอร์โบคือเอาความแรงมาใส่เลย
ไม่ใช่ขายอยู่นะ
เนาะ
ฮะ
ทำเสร็จก็ขาย
เออก็ไม่วางแต่แรกอ่ะ
ขาย
ปกติ
พี่น้อยแต่ล้อว่ะทำเสร็จก็ขายยังไม่เนี่ย
โอ้ย
เมื่อเช้าก็ถามซื้อแล้วคันนี้น่ะก็
ก็ถามซื้อก็ขายเลยจะไปรออะไรเนี่ย โอ
รออะไรก็ไม่มีงานทำสิ
้ <laughs>
สำคัญในงานที่รับไว้เนี่ยใครจะมารับหน้าให้ทีนี้
เออใช่ใช่เออเราทำงานก่อน
โอ้ยหนานายหายเลยเหรอ
เราเอางานก่อน
มันจะเสียคนนะ
เออ เออรับงานไว้แล้วก็ต้องทำก่อนเนาะ
หน้ามาไม่นายหน้า
แต่ว่า
นายหน้ารับงานก็ไม่ดูรถเลยดูอ่ะเนี่ย
ตัวอยู่รถเกี่ยวขั้นหน่อยดิ
ถ้า
ขั้นที่อยู่สตึกอ่ะ
ดีไปเฮ็ดท่านดีไปทำอยู่สตึกอ่ะ
เมียน
อ่ะข้าได้ไปเฮ็ดมื้อนั้นแหม
คนละคัน
อันนั้นมันเครื่องปั๊มใหญ่
อันนั้นเครื่องคอมมอนตัวอยู่ใน
ต้องยัด V8
อันนั้น
เจริญ
จบ
เครื่องคอม
พันธุ์
นะครับ
อันนี้ยก
รถเกี่ยวตัวนี้
หรือไม่ก็ P11
ว่ามันขั้นนั้นเอาขึ้นเหนียวขึ้นมา
P11 น่าจะจบ
บออันนี้มันอยู่ในคันที่อยู่สตึก
ไอ้มัน
โอ้
ช่างน้อยนี่มัน2ยี่หรือ 26
ซื้อมาตั้งแต่นั้นพ่อแย่น่ะตัวนี้
ฮะ
เมียน
2ยี่เหรอ
มันตีป้ายมา2ยี่
เหรอ
ใช่
อ๋อ
แต่ว่าตัวเทอร์โบมันมีตั้งแต่26ยัน36 38นะ เชื่อคือเครื่องตัวเดียวกัน
อืม
ตัวเขามาเร็วนะที่ผมเอาใส่คันเจริญพันธุ์นะไอตัวนั้น
ก็ไม่เอาตัวนู้นมา
ตัวไหน
36
ตัว
ครับ
อะไรวะที่มันโฆษณาอยู่
มันเริ่มเลย
เป็นดีตัวใหญ่ไป
เบอร์เริ่มเบอร์เริ่ม
เบอร์เริ่มเบอร์เริ่ม
400 กว่า
มันต้องมาทำเบ้าใหญ่อีกมันต้องถ่างขาอีก
มันไม่ใช่ที่มันลากหัวลากไอ้ตัว
ช่างบอกให้ใส่อะไรนะ 6M70 บ่
400อะไร 400กว่า
ตัว M70 กับไอ้
อ๋อ
V10 Isuzu
36หรือ 38
กี่แรง 6M70
จำไม่ได้
36 38 นะ
เสียงลมมันดัง
เหรอ
ก็ต้องนะ
E13 อะไร
มันเลยดูว่า
E13 ก็ได้
มันเลยมันฟังไม่รู้เรื่อง
E13 38
ถอดออกก็ได้โอ้บ่ได้
แต่มันเป็นคอมเนาะ
ถอดออกบ่ได้
คอม ใช้ทั้งคอมเลย
ต้องวายทรงวายสายอีก
ใช่ remap อีก
ต้อง remap แต่มัน
เอา remap เยอะ
มันสับระเบิดมันนี่เนาะ เออ
แต่มันได้ประหยัดนะทำมาเร็ว
เนาะคอมเร็วได้ประหยัดเนาะประหยัดบ่
ประหยัด มันตีกินได้2 ลิตรตัวเอง
แล่นหลังถนนนี่ประหยัด ห้อง
รอชมครับนี่
กันมาขวง
ถอด ข้างหน้าไปครับหน้าปั๊ม
ยูทูบเบอร์กินข้าวเด้อ
นี่
จะไปหาบรรจงสายบ่
ไปทำอะไรไม่รู้ครับ
ยิ้มได้ท้อง
มันมีแห้งไทยเลย
เบิดแข็งเด้
ช่างน้อยไม่ไหวแล้วครับ ขอรับประทานก่อนนะ
ไว้ หิวข้าวแล้วครับ
ขาหมูเข้า
บ่าย 3แล้วนี่ข้าวเช้านะ
ดูปู่บานเลยนี่
บ่าย 3ที่ไหนมัน4 โมงเย็นแล้ว
ข้าวเช้าข้าวเช้า
ข้าวเช้าเหรอเนี่ย
ก็ได้ค่ากับข้าวอยู่นี่
<laughs> เมื่อกี้ซัดไปชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม
สองเหรอ
2 ชั่วโมงเลยจริงไหม
สอง
4,000เลยเหรอ เนาะเนาะ
เนาะ
โอ้โห
ได้คาบข้าวแล้วเนี่ย
ได้อยู่ดิ
<laughs>
กล่องกี่บาทนี่30 40
45
45
ไปห้องแอร์ปะล่ะ
ฮะ
ไปห้องแอร์ปะล่ะ
ดูช่างไปทำอะไรนะครับเสร็จแล้ว
ไปทางไหน
ไปบอลตู้บอกให้
เตรียมประกอบ
ไม่แต่ตีทางผ่านอยู่ไหมไอ้ตู้บอกให้ดอก
แม่นว่าล่ะ
เออเปิดเลยละป่ะเนี่ย
ไอ้ยะ
เติมน้ำมันก่อนเตรียมลุยแล้วครับ ช่างมาแป๊บเดียวเองไง
เปิดเลยละ พี่โทรไปบอกเดี๋ยวมีรถ มีแชมป์
ฟอร์ดแรนเจอร์
ลำพูลองแฉะ
ฮะ
ฟอร์ดแรนเจอร์
ปวดยังไง
ช่างน้อย40ไร่นี่หมดน้ำมันเท่าไหร่
เมื่อวาน
ถึง 4,000 ไหม
3,000 กว่าบาท
ยัง
3,500
ทำไมไม่เปลี่ยน
ก็ไม่ค่อยกินนะ
ยังไม่ส่งมาให้รีบเสียเงิน
รอบเดียวนะ
รอบเดียวอ๋อรอบเดียว
สองรอบบวกคูณสองมาเลย
ไม่รู้เขาไล่รอบมาแล้ว
รอบสองน่าจะประหยัดกว่า
เอาให้มันกินจัดๆเลย
นะ เอาให้ปั่นแล้วไม่เหลือเลยเนาะ
เราไม่ให้เหลือเลย จะได้ไม่ได้ไปเที่ยว
อ๋อ เดี๋ยวน้ำยุบนี่จะมีเวลาได้นอนไหมนั่น
เออ
ไปเลยนะ
ปั่นทั้งกลางวันกลางคืนเลยเหรอ
จะได้เก็บไว้
บาง
ไม่ใช่ปั่นสล็อตนะครับ <laughs> ปั่นนาครับ
เมื่อ
เออ
2-3 วันที่แล้วนี่ยันตี 4อ่ะ
อู้
อันนี้ให้มันนอนผมปั่นให้ดันถึงตี 4เลย
อู้
ดันกลางคืนเนาะที่แจ้งที่บอกไล่
เอา
อันนี้โดน3 ทุ่มกว่า
ช่างบอกติดเครื่องได้ครับ
แล้วบอกว่าโอ้โหไป
รันจับตัวเดินด้วย ดูตัวเดินด้วยระวังหน่อยนะ
แมววิ่งนะ เดี๋ยวดับแล้ว
เออตัวเดินด้วยเดี๋ยวช่างไม่ได้กลับบ้านอีก
อันตราย
เอ้า
เออ
บ่ได้หยังเลยบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่นี่บ่ทันได้ถือเลยนี่
เอามันไหลแล้วเนาะ
ดีนะมันไปไหลไปทางนู้น
เอาไม่ดู
ทำไมมัน
จบไม่จบครับ ช่างนายทำแป๊บเดียวเองเอามาประกอบแล้ว ควันไหลไหม
เรามี ไม่มี มันขวางว่ะ
เอาไอ้
ที่เบาได้หรือไม่ได้
ลองใหม่ครับเมื่อกี้ไม่ได้ โอ้ โอ้มาแล้ว
ว่าเนี่ย
เอ๊ะต้องแบบนี้เหรอ เออ เมื่อกี้ควันไม่มาเลยอ่ะ จบไม่จบ จะได้เปลี่ยนเครื่องไหม ยัด38มาเลย E13 ช่างกำลังปรับแต่งอยู่ครับ ช่างผมถามหน่อย รถไม่มีควันมันแรงได้ไหม
รถไม่มีควันมันจะไปยังไงมันแห้งเกิน
<laughs> ฮะ
ร้อนดิถ้ามันไม่มีควัน
อ๋อมันต้องมีควันใช่ไหม
เครื่องเทอร์โบ มันต้องมีแต่ไม่เยอะมีพอประมาณ
มีพอ
อ๋อมีพอประมาณ
ไม่ใช่ควันมืดทุ่งไม่ได้นะตำรวจ
นะ
อ๋อ
จับ
วิ่งอยู่ทุ่งนานะ
ถ้าว่าแห้งเกินก็หัวลูกสูบแตกอีก
ใช่เพราะมันร้อนลูกมันน้ำมันมันแห้ง
ควันเยอะก็ไม่ได้ มัน
เหมือนมอไซค์อ่ะถ้าเราน้ำมันเบนซินบางใช่ป่ะลูกทะลุ
ครับ
แล้วก็เอาพอประมาณ
พอประมาณ
ที่มัน match กันกับเทอร์โบกับอะไรเนี่ยมันจะพอดี
ถ้าไม่มีควันเลยก็ลูกสูบพัง
ไม่ได้ถ้ามีเทอร์โบไม่มีควันเลยลูกทะลุ
หัวลูกสูบแห้งก็เรียบร้อย
โอ้
มันแห้ง
มันแห้งเกิน
ใช่
ครับครับ เมื่อวานผมก็เปิดไปอยู่2 เกลียว
ต้องมีแบบพอประมาณขนาดนี้กำลังดี
10 ล้อผมก็ให้
ไม่เลย
เอาลองดู
คันเร่ง
แข็งตรงไหนเรามีแข็งก็เร่งได้อยู่นะ
บัวมันแข็งกว่าเก่า
โอ้ยเร็วไปแกวันเป็ดขึ้นแถมแทะเอ้ย
อ๋อ คันเร่งแข็งกับเก่าอะ
มันเกาะ แกะ
แม่นแข็งกว่าเก่าเยอะเลย
เฮ้ยโมเมนแทะต้น
ได้
น่ะ
ไหน
แทะแทะแทะ
อ๋อ
อ๋ออู้ แพะ เราเลี้ยงแพะ ไปชมกันว่าจะโหลดอีกไหม
เรื่อยๆนะ เรื่อยๆเรื่อยๆมันจะเป็นไง เนี่ยก็ไป
โอ้ ลองลงลึกดู อ้าวอ๋อใส่เกียร์มันต้องดับใส่เกียร์ครับไม่มีคลัตช์ ขับโดยช่างรัน โอ้ยไม่ได้ ควันอยู่นะ แต่ว่าลงลึก ไม่ได้นะ ควันอยู่ โอ้ย ไม่น่าจบอ่ะผมว่าต้องเปลี่ยนเครื่องอ่ะถ้าจะเอาแบบ ไหลลื่นอ่ะ โอ้ไม่ไหวครับ ช่างบอกว่าต้องติดโบอีกลูกเหรอ
ใช่ลูกก็พอ แต่แล้วแต่เจ้าของรถ สำหรับที่ว่าดู เปลี่ยนมาเยอะ แต่มันเป็นเครื่องที่เปลี่ยน
แต่เหมือนดันดีกว่าเดิมนะเหมือนปั๊มมันดันดีกว่าเดิมอยู่
มันตะแบงดีกว่านะ
ปั๊มดันดีกว่าเดิมอยู่ครับเนี่ย ปาร์ตกว่าเดิมนะเสียงท่อ โอเคครับประมาณนี้ครับ ถือว่าสู้กับเดิมอยู่ เสียงจะโหดกว่าเดิมนะ เนี่ยฟาดกว่าเดิมนะ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
รถเอง